คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือแนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับวันนี้กับพี่จองมาจริงคนนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Mahjong Gold จากค่าย WM Slot Game นะครับมา มาดูที่สัญลักษณ์กันเลยนะกันนะครับผมสำหรับเกม Mahjong Gold นะครับมาสัญลักษณ์แรกจะเป็นสีเขียวนะครับประมาณนี้นะภาษาจีนอ่านไม่ออกนะพี่จองยังเอ๋อเลยครับภาษาจีนนี้แต่ที่แน่ๆครับตัวแรกซ้ายบนสุดเนี่ยแพงที่สุดนะครับแล้วก็มาสัญลักษณ์ต่อไปคือ Y นะครับแล้วก็ scatter นะสามตัวสิบสองเกมนะครับสี่ตัวสิบสี่ครั้งนะครับห้าตัวสิบหกครั้งนะครับสำหรับการหมุนนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเริ่มจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนะครับสำหรับเกมนี้นะ ไปครับเดี๋ยวพี่จองจะมา ไล่ bet นะพี่จองจะเล่น bet ห้าสิบบาทเดี๋ยวพี่จองจะหมุนสักห้าสิบครั้งแล้วกันนะเปิดโบไปเลยซิ่งๆนะครับดูซิว่าเราไหลนอกจะเข้า scatter หรือเปล่าจะได้ตัวแพงลงไหมเดี๋ยวพี่จองมาเล่นให้ดูนะครับ นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่จองด้วยนะไปกันต่อครับผมมา ตัวแพงไม่มาเลย นะฮะ โอ้โห เป็นการไหลที่ช้ามากนะมาตัวเดียว scatter ครับ มาดิมาดิให้ไม่ให้วะ ไม่ให้วะ
你走得很悠闲嘛。
โอ้โหเงียบ สิบหมุนแล้วนะเพื่อนสิบหมุนแล้วนะครับ วายมาสวย วายมาสวยนะสวยนะต่อไหลหรือเปล่าโอ้โหไม่ไหล ได้แค่คูณสองนะเมื่อกี้นะ scatter สองตัวอยู่ข้างบนกูจะรู้นะฮะวายมาครับโบ๊ะโอ้โหช่องแรกยังมาสี่เหลี่ยมไหลต่อหรือเปล่าสีเขียวโอ้โห เสียดายครับผมไม่เป็นไรแตกนอกหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทไอตองตึงจาน <laughs> ไปกันต่อครับผม อันนี้มาจองมาจริงนะแต่พี่จองมาจริงกว่าครับผมเป็นไงอะครับน้องๆไปดิ วายมาสวยสองตัว ไปดิวายมาอีกตัวสวยครับผมได้ไหลต่อนะ วายมาอีกตัวโอ้โหไหลต่ออีกดีรออะไรอุ้ยแตกนอกโบ๊ะโอ้โหยังไหลอยู่สียังไงโอ้โหช่องสามไม่มาเสียดายช่องสองช่องสามอะแตกนอกอีกแล้วหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะ เอาดิกำไรแล้วอ่ะเอาดิ เอาดิ ยี่สิบทีนะครับตอนนี้หมุนไปยี่สิบทีนะไหลนอกนะ โอ้สีทอง มาอย่างเยอะแต่แม่งมาช่องเดียวกันกูจะรู้อ่ะ โอ้ scatter ตัวเดียว
哎呀，
ไอ้หยาจุงมา วายมาครับมีตัวเข้าครับผม วายไปสักไกลเลยมึง สี่เหลี่ยมครับ วายมาสวยครับรอบนี้ ไปดิไปดิโบ๊ะ ยังไหลอยู่ครับวายมาสวยได้ไหลต่อโอ้โหวายเสียดาย ช่า เสียดายเลยช่องสาม เฮ้ย scatter มึงไม่เข้าให้กูเลยเหรอ ไม่เข้าให้พี่จองหน่อยเหรอวะ scatter เนี่ยมึงเหลี่ยมจังวะมึงงกจังอ่ะมึงกาก้า เอ้ย เอาห้าบาทโบ๊ะโอ้โหกู bet ห้าสิบกูได้ห้าบาทขอบคุณนะ อือหือ โอ้โหสองตัว แค่ตัวเดียวเองอะให้กันไม่ได้เหรอวะ ทุกคนดูดิ เอาโบ๊ะโอ้โห สี่หมุนสุดท้ายครับ โอ้โหกว่าจะมา เริ่มไหลทิ้งช่องสามไม่เข้าสีแดงแพงอยู่นะจำไม่ผิด ราคาถือว่าได้นะ หมุนสุดท้ายโอ้โหสุดท้ายโอ้โหไม่ให้ว่ะมา ซื้อกันเลยแล้วกันว่าไม้แรกนะ สี่พัน บาทแบบธรรมดานะครับไป ลุยครับ ลุยครับ ฟรีเกมตรงไหนกูซื้อสิบสองหมุนเนี่ยเฮ้ยไป คูณสิบขอไหลคูณสิบอ่ะ <laughs> ไปได้เปล่าไหลของคูณสิบหน่อยหวังเยอะไปไหมไอ้จอง โบ๊ะช่องแรกไม่เข้าอยู่ดีอ่ะไอ้เชี่ยทำทรงไง เออ โอ้โห สามหมุนสี่หมุนที่ผ่านไปนี่คือ โอ้โหเงียบชิบหายตายแล้ว วายมาครับ ยังเข้าอยู่นะอุ้ยวายสวยมากตรงนี้อุ้ย คูณหกไหลต่อโอ้ไม่ไหลสองพันสี่ครับผมแตกแตกนะถือว่าได้อยู่นะอีกสี่หมุนได้รุนนะวายมาสวยครับจังหวะแรกอู้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ครับสองร้อยไหลต่อหรือเปล่ายังได้อยู่ครับหกสิบโบ๊ะ ให้แค่นี้ไง ให้แค่นี้ไง สองหมุนสุดท้าย โดนหรือเปล่าโอ้โหโดนไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งสีแรงจัด ซื้อสี่พันได้สองพันเจ็ด เฮ้ยโดนอีกแล้วอ่ะกูโดนอีกแล้ว
爱的礼物。
โอ้โหขาดทุนไปพันสาม ตาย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 วันอะไรหอยจองวะเนี่ย คนดูบอกพี่จองเล่นเสียตลอดนะไม่ไหว พี่จองก็เสียเหมือนกันตังพี่จองเนี่ยเสียไม่หยุดเลยเนี่ย ยัดแค่นะฮะเอา โอเคครับมา พี่จองซื้อแบบ แบบนี้แล้วกันนะหนึ่งหมื่นสองพันบาทวัดกันไปเลยนะไม้นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจพี่จองทีนะไปครับ วัดกันอุ้ยสี่ตัวสี่ตัวสิบสี่หมุน สี่หมุนหรือเปล่าจำไม่ผิด เออเอาดิเอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย โอ้โห โอ้โหสี่หมุนไหลทิ้งไอสัตว์กูจะรั่ว เฮ้ย คืออะไร ฮะ คืออะไรอ่ะ วายโอ้โหวายมาสวยครับ โอ้โหไหลทิ้งแบบโอ้โหสามร้อย ฮะ เฮ้ยคนดู โอ้
四倍，六倍，十倍，
มาวายมา อุ้ยเอ้า เอ้าคูณสิบต่อไหม เอายังได้อยู่ โอ้โหที่ผมเงียบๆไม่ใช่อะไรนะ กำลังเครียดกำลังตึงอยู่ โป๊ะ สุดท้าย ต่อช่องแรกมา โอ้ยังได้อยู่สวยไหลมา โอ้โหยังมาวายมาสวยครับโบ๊ะโอ้โหไม่เข้าว่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาทสำหรับสี่หมุนนะมาได้ตอนเหลือประมาณสามสี่หมุนสุดท้ายโอ้โหพี่จองตอนแรกพี่จองแบบพร้อมแบบ ไอ้เฮ้ยพร้อมปิดคลิปเลยอ่ะ โอ้โหหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบบาท เชี่ย ซื้อหมื่นห้าครับผม ขาดทุนสี่พัน มา ลองครับเก้าพันมา สุดท้ายครับ อือหือ กี่ตัว ห้าตัวได้ปะล่ะโอ้โหสี่ตัวไปสี่ตัวไปเออยังได้สี่หมุน สี่หมุนอยู่แล้วปะวะเอ๊ะกูว่าบ้า รั่วเลย ไปครับ ไปครับแต่ไม่ได้ห้าให้ห้าห้าหมุนนี่สิบหกปีนะตึง นะฮะ พี่จองปิดโบไว้ก่อนนะเปิดโบแม่งไม่ไม่มาเลยอุ้ยวายสองตัวสวยครับไหลดิเออ มาดิอืมวายมาต่อเบ้ายังได้ คูณสิบแล้วนะตัวแพงมาคือจบอือไหลจริงนะแต่ไหลตัวถูกนะครับทุกคนนะ อือเริ่มแล้ว เริ่มเงียบแล้วมึงนะ มึงนะมึงทำอย่างนี้กูนะมาจองนะ โอ้โหสิบสองบาทขอบคุณ อือ
六倍
หกร้อยครับไหลต่อเปล่าโอ้โหสี่เหลี่ยมไม่มาช่องหนึ่งช่องสองว่ะ ไม่งั้นได้เรียงนะซ้ายไปขวานะเสียดายว่ะห้าหมุนสุดท้ายวายมาสวยครับดอกนี้ เอาดิเอาดิวายมาอีกสองตัวไหลดิคูณสิบดิไปดิไปดิโป๊ะโอ้โหเหี้ยเสียมันหก เงียบแล้วเริ่มเงียบแล้ว ทุกคน อือหือ อีกสองหมุนครับ สุดท้ายเรียบร้อยรู้เรื่องกับเบื้องราวนะซื้อเก้าพันได้หกพันเก้า ไอเชี่ย โอ้พี่จองเข่าสุดแล้วตอนนี้บอกเลย เย็ดเป็ด โดนกู โอเค มาไม้นี้วัดเลย วัดเลยครับโอ้โหเงินไม่พอกู
嘿嘿，我听牌了。
เงินไม่พอทุกคน มาครับแบบแรกไป ไป ไปห้าตัวไปได้ปะล่ะห้าตัวไป เออห้าตัวไป ห้าตัวเออ ได้รุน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  ได้รุนครับห้าตัวนะห้าตัวนะสิบหกหมุนนะ เชี่ยเอาดิ แล้วกูวัดไงมาอีกดิได้ปะล่ะโอ้โหไม่ให้ ไม้นี้พี่จองบอกเลยนะรู้เรื่องนะ อือหือ อือหือ โอ้โห เฮ้ยมึงไม่จ่ายเลยเหรอ ทุกคนมันไม่จ่ายเลยไม่ว่าจะตัวถูกหรือตัวอะไรก็ตามอ่ะมันไม่ลงเลยมันคืออะไรอ่ะ
四倍
ผ่านไปสิบสองหมุนนะ ไม่ผ่านไป สิบหมุนนะ สิบเอ็ดหมุนแล้วอ่ะแม่งดูดิเข้าไปสองรอบ ฮะ โอ้โหเนี่ยตัวแพงได้อยู่วายดอกนี้ยังไง
四倍
โอ้โหยังได้อุ้ยวายมาสวยครับไหลต่อนะคุณหกนะ เอาดิเออ
十倍
มาโอ้ยไม่ต่อว่ะเฮียซีเลงจัดเกม มึงกวนตีนกูแล้วมึงกวนตีนกูแล้วสองหมุนยังไง โอ้โหตัวถูก โบ๊ะ
四倍
โอ้โหช่องแรกไม่มาแล้วไอ้เหี้ยเสียดายครับ เรียบร้อยนะ แปดพันแปดร้อยสี่สิบหกบาทนะซื้อหมื่นสอง โดนอยู่ดีครับ ไม่เคยได้กำไรจากมันเลยนะ โอ้โหหมุนเยอะจริงนะแต่ไม่เข้าเลยนะ นะฮะไปไม้สุดท้ายครับวัดเลย วัดไปเลยครับ อุ้ย อุ้ย สี่ตัวแล้วนะ อุ้ย ห้าดิโอ้โหเฮียสิบสี่หมุนครับ นึกว่าจะให้สิบหกว่ะทุกคนนะ โอ้โหเหลี่ยมจัด เนี่ยเนี่ยทรงเดิมเลยเนี่ยดูดิ เนี่ย เนี่ยสี่หมุนฟรีๆไม่เข้าเห็นปะ สี่หมุนแม่งไม่มาอ่ะยังไง อ่ะ โอ้โห ตัวหนึ่งมาโอ้โหแม่งไม่ให้ โคตรเหลี่ยม
四倍
แปดหมุนครับ อือหือ วายมาสวยครับวายได้ไหลอยู่โอ้โหถูกเกินว่ะ
六倍
อืมตายตายตาย เจ็ดหมุนครับ พี่จองไม่รู้จะพูดคำไหนเลยทุกคนนะแบบว่าโอ้โห ไม่จ่ายเลยจริงๆนะฮะวายมาครับโบ๊ะ
四倍
โอ้โห ไม่เคยได้ตัวแพงเลย อย่างน้อยต้องเรียงมาตัววายลงมาสวยๆแบบตอนแรกก็ยังดีนะอันนี้คือน่าจะแดกน่าจะกินผมแล้วนะ
四倍
น่าจะกินพี่จองเละเทะแล้วตอนเนี้ย เรียบร้อยสุดท้าย โอ้โห สุดท้ายยังมาอุ้ย
四倍
ไหลเปล่า
六倍
โอ้โหเฮีย หกพันหนึ่งร้อยหกสิบห้าคิดนึกว่าจะไหลแบบโอ้โหตัวแพงมาแบบโอ้โหให้กูแตกอะไรอย่างงี้ไม่มี ไม่มี โอ้โห มโนไปเองไงไอ้จองมโนไปเองนะ โอเคครับผมสำหรับเกม Mahjong Gold นะครับจากค่าย WM Slot Gaming นะครับก็พี่จองมาเท่านี้แล้วกันนะพี่จองมารีวิวให้ในประมาณนี้แล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้พี่จองก็เสียเยอะเหมือนกันนะก็ขอกำลังใจด้วยนะครับ ก็พี่จองขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้นะสวัสดีครับ